มีอยู่กรณีหนึ่งที่ฟังหลวงตาพูดบอกว่า เราเวลาเราสวดคาถาจักรพรรดิเนี่ยเราสามารถแผ่ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเราได้ด้วยแล้วก็เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเวลาเราสวดเข้าไปเนี่ยจะมีการปรับธาตุในร่างกาย สมมติบางทีเราไม่รู้นะคะว่าเราป่วยอะไรเพราะว่าเราบางคนไม่ได้เช็คร่างกายด้วยซ้ำไปดิฉันก็ไม่ค่อยได้เช็คเหมือนกันไม่อยากรู้ว่าตัวเองเป็นอะไร เออ แล้วทีเนี้ย เอ่อแกบอกว่า อ่าแกบอกว่าแกฟังหลวงตามาพูดบอกว่าเออเราสามารถอ่าเวลาเราสวดไปเนี่ยพระคาถาเข้ามาเนี่ยก็จะปรับธาตุในร่างกายเราบางคน เหมือนบางคนบอกว่าสวดไปแล้วว่า เหมือนร่างกายปั่นป่วนแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มเบาขึ้นประมาณนี้แหละค่ะ แล้วทีนี้แกบอกว่ามีหลานแกเนี่ย หลานน้องน้องเนี่ย รู้สึกสิบสิบขวบน่าจะสิบขวบเป็นเด็กผู้ชายแกบอกว่าแกรู้สึกว่าหลานเนี่ยทำไมป่วยบ่อยจังเดี๋ยวก็ป่วยนั่นเดี๋ยวก็ป่วยนี่แล้วเขาปวดท้อง อ่าคุณคนนี้บอกว่าเขาปวดท้องปวดท้องบ่อยมากแล้วที่แบบไม่รู้สาเหตุว่าปวดด้วยอะไรและทีเนี้ยคุณคนนี้เขามีหลายคนมั้งคะในบ้านเขา ลูกหลานนี่นะคะลูกหลานเขาก็เลย ชวนลูกหลานน่ะมาสวดคาถาจักรพรรดิและก็แผ่บุญให้น้องคนเนี้ยแผ่บุญให้หลานตัวเองเนี่ยค่ะอุ้ยแผ่บุญให้หลานตัวเองเนี่ยค่ะเขาบอกว่า เขาแบบสวดไปสวดไปแล้วเหมือนเขาบอกว่าเห็นเห็นเป็น คุณคนนี้คงถ้าเขาเห็นได้ก็แสดงว่าจิตเขาแบบละเอียดพอที่จะ มองเห็นหรือว่าสัมผัสได้ในสิ่ง โรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของคน เขาบอกว่าสวดไปแล้วเหมือนเห็นเป็นก้อนดำๆที่อยู่ในท้องของน้องคนนี้เป็นแบบเป็นสิ่งดำๆเป็นก้อนดำๆเขาก็เรียกว่า เอ๊ะหรือว่าสิ่งนี้หรือเปล่าที่ทำให้น้องคนนี้เจ็บป่วย ปวดท้องอยู่ตลอดเวลาเขาก็เลยรวมพลังกันหลายๆคนนะคะ แผ่บุญไปให้ให้น้องคนนี้แบบเหมือนให้อาการเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นถ้าดิฉันจำไม่ผิดเขาเหมือนจะมองว่าเด็กคนนี้ก็ ค่อยๆแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมันมีหลายกรณีมากเลยเหมือนดิฉันเนี่ย เวลาดิฉันสวดเนี่ยดิฉัน เอาวิทยาศาสตร์มาคิดร่วมด้วย ทุกอย่างในร่างกายเราเนี่ยค่ะเป็นเซลล์ใช่ไหมคะเซลล์เนี่ยมันมีชีวิต ที่มันสามารถ ก่อเป็นถ้าสมมุติว่าเซลล์มันผิดปกติก็ก่อให้เป็นมะเร็งได้ เป็นเนื้องอกได้เป็น หลายๆอย่างตอนแรกก็จะเป็นเนื้องอกธรรมดาหลังจากนั้นถ้ามันเซลล์มันผิดปกติมากๆๆๆมันก็จะกลายเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นสิ่งมีชีวิตมัน ถึงสามารถขยายไปได้ทั่วร่างกายของเรามันอยู่กับตัวเราเนาะ ฉะนั้นเวลาเรารู้สึกว่า เราไม่ดีรู้สึกไม่ดีกับตรงไหนของร่างกายเนี่ยดิฉันเนี่ยจะ น้อมบารมีท่านมาแล้วก็สวดนี่แหละค่ะแล้วก็แผ่ แผ่ให้ณจุดจุดนั้นสมมติว่าเราปวด ปวดหัวมากปวดหัวมากปวดปวดก็ สวดสวดแผ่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 ให้สิ่งอะไรก็ตามที่แบบ ที่จะอยู่ ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าเราปวดเรามีอะไรในหัวเราเราก็แผ่ให้สิ่งนั้นถ้าถ้าเราคิดว่าเป็นเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเราก็น้อมแผ่ให้เขาแต่ถ้าเราคิดว่ามันอยู่ในร่างกายฉันนี่แหละฉันรู้สึกมันผิดปกติเราก็ เหมือนดึงพลังงานเข้ามาก็ ถ้าเป็นดิฉันดิฉันจะเอาเข้าตรงนี้ <laughs> แล้วก็ไหลออกไปทั่วร่างกายแล้วก็ออกไปทางฝ่าเท้าอะไรเงี้ยค่ะก็คือดึงพลังงานเข้ามา ดึงพลังงานเข้ามาแล้วก็ขับไล่สิ่งที่แบบ ความเจ็บปวดโรคภัยไข้เจ็บออกไปทาง นิ้วมือทั้งสิบนิ้วเท้าทั้งสิบหรือว่าฝ่าเท้าอะไรเงี้ยค่ะขับสิ่งนี้ออกไป มันก็จะเป็นพลังงานแบบ อันนี้ตามความเชื่อนะคะตามความเชื่อมันจะเป็นพลังงานร้อนๆค่ะเวลาเราเวลาเราเดินนะคะเดินพลังงานทั่วร่างกายแล้วเนี่ย จะเป็นพลังงานร้อนๆเวลาออกไปทางนิ้วมือหรือว่านิ้วเท้าทั้งสิบหรือว่าฝ่าเท้าเนี่ยมันจะเป็นความร้อนแบบเหมือนมันไหลออกไป นั่นคือ เวลาดิฉันรู้สึกไม่ดีดิฉันจะทำแบบนั้นแต่ถ้าถ้าใครถ้าใครที่จะทำทุกวันก็ได้นะคะแต่ว่า ดิฉันฟังพระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านบอกว่าการที่ใครที่เปิดจักระเนี่ยถ้าไปให้คนอื่นเปิดให้เนี่ยเราจะไม่รู้สึกเราจะไม่รู้จักวิธีปิดฉะนั้นเวลาพลังงานโลกตอนนี้มันพลังงานไม่ดีเยอะท่านบอกว่ามันจะดึงพลังงานที่ไม่ดีเข้ามา ฉะนั้นถ้าถ้าใครที่ เปิดเองเป็น จะบอกว่าเปิดเองเป็นมันจะมีความรู้สึกตรงเนี้ยค่ะถ้าใครที่เป็นเองโดยอัตโนมัตินะเวลาฝึกสมาธิอะค่ะ ถ้าใครที่เปิดเองเป็นก็จะปิดเองเป็นแต่ถ้าใครให้ไปให้อย่าไปให้ครูบาอาจารย์ท่านเปิดให้เพราะว่าเราจะไม่รู้ไม่รู้วิธีปิดฉะนั้นเราจะดึงพลังงานที่ไม่ดีเข้ามาในร่างกายทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมทำให้ร่างกายเราอ่อนเพลียอะไรเงี้ยค่ะในโลกปัจจุบันท่านบอกว่าพลังงานไม่ดีเยอะมากเลยไม่ใช่เฉพาะโลกเรานอกจักรวาลก็มีอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันลึกไปเราก็ไม่ทำเนาะถ้าเราทำแล้วเราไม่รู้วิธี วิธีปิดมันเราก็ไม่ทำนะคะก็สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาบุญไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามปกติของเราไปนะคะ โอเค ถ้าใครทำไปแล้วขอย้ำ ศาสตร์ท่านต้องเบานะคะถ้าทำไปแล้วรู้สึกหนักเฮ้ยเหนื่อยว่ะไม่เลิกทำดีกว่าว่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คือผิดผิดทางอาจจะเคร่งเกินไป อาจจะจดจ่อเกินไปทำแล้วเบาๆสบายๆ สวดทุกขณะจิตที่ระลึกได้มีคนคนหนึ่งบอกว่าคุณนาฏเนี่ยพี่ทำไม่ค่อยได้เลยค่ะพี่กลับมาแล้วพี่ก็ อยากจะสวดมนต์ก่อนนอนทุกวันแต่ว่าแกบอกว่ามาถึงบ้านก็อุ้ยเหนื่อยมากเลยขายคงขายของอะไรเงี้ยกลับถึงบ้านก็ ถึงที่นอนก็ อยากจะสลบแหละไม่อยากสวดแหละดิฉันก็แนะนำแบบเดิมนะคะกินเดินนั่งนอนนะคะกินเดินนั่งนอนก็คือ ทำให้ได้ทุกขณะจิตที่ระลึกได้ นั่งรถไปทำงานก็สวดได้นั่งในเรือก็สวดได้ นั่งในรถก็สวดได้นั่งใน รถเมล์ก็สวดได้ขับมอเตอร์ไซค์ก็สวดได้ปั่นจักรยานก็สวดได้ อย่าไป ตั้งกฎว่าเฮ้ยฉันต้องทำก่อนนอนอย่างเดียวอ่ะบางทีถ้าใครที่อยู่ในภาวะทำงานน่ะมันทำยากค่ะหรือว่าบางทีใครที่ไปทำงานตามสวนตามไร่ตามนาบางทีเรากลับมาดึกๆอะไรอย่างเงี้ยเราหุ้ยอาบน้ำกินข้าวนอนดีกว่าว่ามันทำไม่ได้บางที มันทำไม่ได้แล้วมันรู้สึกเสียกำลังใจในการปฏิบัติเหมือนพูดไปแล้วทำไม่ได้ว่ากูจะบาปหรือเปล่านี่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราจะรู้สึกถดถอยกำลังใจเราจะถดถอยว่า ปฏิบัติไม่ได้ว่าทำยังไงดีวะอะไรเงี้ย ก็เนี่ยแหละค่ะให้ไปปรับนะปรับค่อยๆปรับไป แต่ละวันแต่ละวัน ว่าจะทำแบบไหนเห็นอะไรก็ ถ้าไม่สวดเห็นวัดเห็นวาผ่านวัดผ่านวาผ่านโบสถ์อะไรก็อนุโมทนาสาธุนะคะกับท่านที่สร้างโบสถ์นี้สร้างวัดนี้ เห็นใครใส่บาตรก็อนุโมทนาสาธุกับเขาคิดในใจก็ได้ คือ เห็นใครทำอะไร ที่มีประโยชน์สาธารณประโยชน์ใครบริจาคโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็อนุโมทนากับเขา อนุโมทนาสาธุบุญกับเขาเรามีจิตใจที่จะน้อมไปอนุโมทนาสาธุบุญเนี่ยเป็นจิตที่บริสุทธิ์นะคะดิฉันว่า และนั้นเราพูดไปเนี่ยเรากล่าวออกไปปุ๊บเราคิดออกไปปุ๊บเนี่ยความดีนั้นก็จะตีกลับเข้ามา เพราะว่าอะไรถ้าเราไม่มีจิตบริสุทธิ์เราก็จะมองมองแล้วก็ลืมแล้วก็ผ่านไปเราก็ อนุโมทนาสาธุบุญทำไมวะเนี่ยอะไรเงี้ยเราจะไม่คิดแต่ถ้าเราบันทึกบ่อยๆบ่อยๆเราเห็นอะไรเราจะเก็บหมดเหมือนที่หลวงตาพูดนะ ว่าหลวงปู่ดูท่านจะเก็บหมดอนุโมทนาสาธุบุญนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเก็บบุญเก็บบุญ เหมือน <laughs> เราเป็นคนที่ เห็นอะไรไม่ได้ที่เป็นบุญนะคะเก็บเข้ามาให้หมดเก็บเข้ามาให้หมดเวลาเห็นอะไรที่แบบผ่านหูผ่านตาก็แผ่ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละค่ะเป็นเคล็ดลับเนาะ ดิฉันยิ่งไม่ได้ทำบุญเลยอยู่ อยู่อ่า เมืองนอกมันไม่มีวัด <laughs> โรมาเนียไม่มีวัดก็ฉะนั้นก็จะ มา บางทีเห็นองค์กรต่างๆกาชาดที่เขาช่วยคนแก่คนเฒ่าเวลา เขาจะมีช่วงคริสต์มาสช่วงอีสเตอร์อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีมาตั้งบูธแล้วให้เราซื้อของอะไรไปหย่อนในตะกร้าอะไรเขาอย่างเงี้ยเขาจะได้ไปช่วยบ้านพักบ้านพักคนชราหรือว่าตามที่ต่างๆอะค่ะเราก็ ทำทานแบบนี้ไปดิฉันก็จะเน้นทำทานมากเลยอยู่เมืองนอก เน้นทำทานแล้วก็แผ่เมตตาเนี่ยแหละค่ะตามเนี่ยพอดีเลยมาตรงสเต็ปก็คือไม่มีวัดก็ต้องแผ่เมตตาเยอะๆสวดมนต์เยอะๆปฏิบัติเยอะๆมาบอกกล่าวท่านไหนที่มีความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยศิรานีมาเอง <laughs> ลูกหลานหลวงปู่ดูช่องเนี้ยกลายเป็นศิรานีไปแล้วอีกช่องอีกอีกอีกหน้าที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเชื่อก็เอาไปปฏิบัตินะคะก็ ฟังกันขำๆเพลินๆไปนะคะบางทีก็ ประมาณนั้นเนาะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านเลยก็ยินดี ยินดีมากๆที่มีคอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆเนาะอะไรที่ใครที่มีเรื่องอะไรอยากให้เอามาเล่าก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะปฏิบัติแล้วเป็นยังไงให้คนอื่นเขาอ่านด้วยเมื่อคนอื่นเขาอ่านด้วยเนี่ยแล้วเขาปฏิบัติตามเขาเชื่อเนี่ยเราได้บุญนะคนที่เขียนก็ได้บุญนะคะว่าเฮ้ยดีจริงว่ะ <laughs> คน คนเขียนคอมเมนต์เยอะจังเลยว่ะเขาดีจริงนี่ว่ะของเขาดีจริงอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะคะอนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านอย่าลืมนะคะใครที่เป็นลูกหลาน พญานาคสายพญานาคที่ถือเขาอยู่ตอนนี้เขาขอความช่วยเหลือมาแผ่ไปเยอะๆนะคะหรือว่าใครก็ตามที่อยากแผ่ร่วมด้วยไม่ใช่สายเขาก็ แผ่ไปร่วมด้วยช่วยกันนะคะอนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านวันนี้ยาวและขอลาไปแล้วค่ะวันจันทร์วันอังคารหรือวันพุธหน้าอาจจะมาเจอกันใหม่เดี๋ยวหาเรื่องมาเมาส์ก่อนนะคะโชคดีมีชัยทุกคนนะคะเจริญเจริญแล้วก็ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ ทุกบุญกุศลที่แผ่ให้กันมาดิฉันอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านเลย วันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ